สวัสดีชาวโฮโมเซเปียนทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม House Builder กันอีกแล้ว และในคลิปนี้นะครับ เราจะมาสร้างเป็นกระท่อมน้อยๆ กลางดินแดนแห้งแล้งที่มีชื่อว่าแอฟริกา เอาละไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ มาทำกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเลย เราจะต้องทำการมาเดินหยิบขวานตรงนี้ 1 อัน แล้วก็เป็น pickaxe 1อันนะครับ เป็น pickaxe จากนั้นก็เอา pickaxe หรือว่าเจ้าเขาเรียกว่าอะไรอีเตอร์นะครับ มาทำการเฉาะหินตรงนี้เราจะได้เป็นหินสี่เหลี่ยมๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรม <laughs> ที่แปลกใหม่มากนะครับ คือแบบเฉาะแป๊บเดียวปุ๊บแม่งกลายเป็นสี่เหลี่ยมเลยงงเอาละครับ เมื่อเราทำการขุดหินมาได้จำนวนหนึ่งนะครับ เราก็จะหินมาวางตรงบูปินตรงนี้นะครับ มาวางครับ เรียกได้ว่าทำเป็นฐานนะครับ เป็นฐานของกระท่อมใส่ไปใส่ไปเอ้ยนี่ตรงนี้มีแบบว่าทำเป็นแบบขั้นบันไดด้วยนะท่านผู้ชมยังเจ๋งนะครับ ว่าแต่เขาใช้เครื่องมืออะไรในการทำวะ <laughs> เขาใช้เครื่องมืออะไรในการทำอ่ะ คือเขามีแบบเครื่องมือขนาดนี้ได้ยังไงวะ แล้วคือแบบว่าในเมื่อมีเครื่องมือขนาดนี้ทำไมเรายังต้องสร้างบ้านจากหินที่ขุดด้วย ผมก็งงเหมือนกันคือผมก็ไม่รู้นะว่าในชีวิตจริงเนี่ยเขาทำกันอย่างนี้จริงเปล่านะครับ หรือว่าเกมมันแบบว่าสร้างมาให้ทำแบบนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ในชีวิตจริงมันจะขนาดนี้เลยเหรอวะ คือแบบเหมือนมันย้อนยุคกลับไปในยุคแบบยุคหินเลยอ่ะ ต้องมานั่งเฉาะหินนะ แต่ว่าเป็นยุคหินที่แบบว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือที่แบบว่าเป็นเหล็กอ่ะ เป็นยุคเหล็กหรือเปล่า ไม่ใช่ยุคหินแต่เป็นยุคเหล็กอ่ะ เอาละตอนนี้เราขุดเสร็จแล้วต่อไปก็ทำการเอาหินมาวางตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นกองไฟนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นกองไฟเนาะ เอาไว้แบบว่าสร้างความอบอุ่น นี่ยังอุ่นไม่พออีกเหรอ นี่มันดินแดนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบมองไปแล้วแบบมันดูแห้งแล้งอย่างไรก็ไม่รู้นะครับ คือนี่ยังร้อนไม่พออีกเหรอนะ ยังจะต้องให้มันร้อนมากกว่านี้อีกเหรอ หรือตอนกลางคืน ได้ยินว่าในทะเลทรายเนี่ยตอนกลางคืนมันหนาว แต่ว่าที่นี่มันไม่ใช่ทะเลทราย มันที่นี่มันแอฟริกา มันหนาวเปล่าวะตอนกลางคืนเนี่ย เอาล่ะต่อไปนะครับ เขาให้เรามาทำการตักทรายนะครับ เรียกว่าเป็นการตักทรายแล้วกัน ไม่ใช่ทรายดิ มันต้องเป็นดินดิ มันไม่น่าจะใช่ทรายนะ ที่นี่มันไม่ใช่ดินแดนทะเลทรายสักหน่อย มันเป็นดินนะ เป็นแบบว่าเป็นเศษดิน ซึ่งน่าจะเป็นเอาไปทำเป็นดินเหนียวอะไรทำนองนั้นแหละ ผมคิดว่า มาครับ ใส่เข้าไป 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 เรียบร้อย ต่อไปก็ต้องใช้ไม้นะครับ ต้องใช้ไม้ในการทำเป็นโครงสร้างให้กับกระท่อม ซึ่งเราก็ต้องไปตัดไม้ เราจะใช้ขวานนี่แหละนะครับในการตัดมา ถ้าไม่ใช้ขวานก็คงต้องใช้มือแล้วแหละนะครับ จะบ้าแล้วมือมันใช้ไม่ได้ นี่ไม่ใช่ไม้ครับ ตัดไป แล้วก็เก็บครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมขอตัดไม้สักพักแล้วกัน เฮ้ยนี่ท่านผู้ชมจะบอกว่าตรงนี้นะครับ มันมีเหมือนเป็นหมู่บ้านอยู่ด้วยนะครับอยู่ตรงข้ามเรานะครับเราอยู่นู่นแต่ว่าหมู่บ้านอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าเราข้ามไปไม่ได้นะครับแต่จะว่าไปตรงนั้นมันมีวัวด้วยนะครับแล้ววัวแม่งนิ่งมาก ไม่ขยับไม่ไหวติงเลย เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมตัดไม้มาเยอะมากๆนะครับ100 อันนะครับแล้วตอนนี้คือกระเป๋าเต็มแล้วนะครับมันตันที่100ฉะนั้นเราก็จะทำการ เดินเอาไม้ไปใส่ก่อนแล้วกันฟาบฟาบฟาบนี่ไม่ได้เรียกเดินนี่เรียกกระโดด <laughs> เขาเรียกกระโดดนะครับไม่ได้เดินโอเคใส่แล้วนะครับกองไฟเสร็จแล้วด้วยเอาละต่อไปก็ ทำอะไรก่อนทำรั้วก่อนอันนี้เป็นรั้วนะครับเขาให้เราทำรั้วด้วย เราทำรั้วก่อนดีกว่า ทำไมจะต้องมีรั้วกั้นด้วยเรากับฝ่ายตรงข้ามตรงนู้นเนี่ยมันมีเรื่องกันหรือไงทำไมต้องทำรั้วกั้นแล้วทำไมเราถึงแยกไปอยู่คนเดียวทำไมไม่อยู่กันเป็นหมู่บ้าน งงเหลือเกินเอาละเอาที่แน่ๆก็คือเราใส่นะครับเราใส่แล้วทำไมผมขึ้นมาข้างบนได้ไงวะเนี่ย งง อะไรเมื่อเราใส่ไม้เสร็จนะครับเขาจะให้เราทำการ เอาเชือกมาพันนะครับซึ่ง ผมเนี่ยจะต้องนั่งคลิกเพื่อเอาเชือกมันมาพันตลอดนะครับทุกไม้ที่เราใส่ไปเราจะต้องพันเชือกหมดนะครับเรียกได้ว่าละเอียดยิบนะฮะโอ้โห โอ้โห โอ้โหเอาล่ะตอนนี้ผมพันเชือกเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าดัวของเรานะครับต่อไปเขาก็จะให้เราทำการ เดินมาตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น เรียกไม่ถูกเหมือนกันเอาเป็นว่ามันคือหญ้านั่นแหละนะครับ นะครับเราจะทำการตัดหญ้านะครับตัดหญ้า ตัดหญ้าทำไมนะครับตัดเพื่อเอามันไปทำเป็น เขาเรียกว่าอะไร แบบว่าเอาไปปูอ่ะ เอางงดิเอาไปว่าเดี๋ยวก็รู้เองแหละผมขออนุญาตตัดก่อน <laughs> คือแบบไม่รู้อะไรสักอย่างเลยอะไรวะ เอาละครับตอนนี้ผมก็ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะได้คำตอบกันแล้วนะครับว่าเราตัดมาทำไม ก็คือเอามาทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่เอามาใส่ตรงนี้นะครับเป็นผนังกั้นเอาหญ้ามาทำเป็นผนังมันคือหญ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นหญ้าแหละนะครับ แต่ที่แน่ทำไมมันเส้นเบลเลอร์เทอร์นะเอาเป็นว่ามันคล้ายๆกับหญ้าในไม้กวาดเลยท่านผู้ชม เราจะมาใส่ในกำแพงนะครับ เอามันมาปูในกำแพงให้มันเป็นกำแพง ยิ่งพูดยิ่งงงว่ะ <laughs> ยิ่งพูดยิ่งงงอ่ะคือผมเป็นคนที่พูดแล้วแม่งมึนมากครับพูดแล้วแบบพูดไม่เคลียร์เท่าไหร่นะมันงงๆอ่ะ เอาว่าช่างมาเถอะนะครับเอาว่าเราทำเสาตรงนี้แล้วกันนะ นี่ เสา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 โอเค ต่อไปก็ ไอ้นี่เหรอ เราเป็นอันนี้นะครับเป็นอันนี้ เราจะต้องลากมันมา ที่บ่อน้ำ ลากมันมาแล้วก็เอาใส่ในน้ำแล้วมันก็จะผุดขึ้นมากลายเป็น เหมือนกับว่าเป็นโคลนทำนองนั้นแล้วก็เอาโคลน มาใส่ในนี้ ประมาณนี้ ลากมันมา ลากมันมาแล้วก็ไปใส่แล้วก็เอามานี่ ลากมันมาใส่ แล้วก็ดึงมันไป ปูนะครับปูแล้วจะพูดวางแต่ว่าพูดปูก่อนนะ เอาเสร็จแล้วเหรอเอาอุตส่าห์ทำมาตั้งเยอะ ต่อไปก็เอาไม้เหมือนเดิมไม้ใส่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  เสร็จ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังมีอีกยังมีอีกใส่ใส่ ใส่เข้าไปครับไม้นะครับเอาไม้หมด ไม้หมดครับ ไม้หมดซะแล้วตัดดิครับงานนี้โอ้โหตัดไม้ตัดไม้เหมือนเดิม ใส่เข้าไปใส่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  โอเคต่อไปก็เอาเชือกผูกโอ้ตรงนี้นานตรงนี้นานแน่นอน ผูกครับปาบ โอเคครับตอนนี้ผมผูกเชือกเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นการ เอาไม้อันเล็กๆพวกนี้นะครับเป็นเหมือนกับว่าเป็นกิ่งไม้เล็กๆนะครับเอามาใส่ นะครับซึ่งไม้พวกนี้นะครับ เราจะต้องไปหามาตามใต้ต้นไม้นะครับซึ่งมันเป็นกิ่งไม้นะครับนี่มันเป็นกิ่งไม้ที่ร่วงลงมา แล้วก็หยิบมันขึ้นมานะครับ เอาล่ะเมื่อเราเก็บไม้มาเสร็จแล้วต่อไปเราก็ต้องใส่มันเข้าไปแบบนี้ ใส่มันรัวๆไปเลยครับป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 ับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเอาดินเหนียวมันคือดินเหนียวหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยเนี่ยมันคืออะไรวะอยู่ๆก็แบบว่าเอาหินที่กองๆอยู่ไปจุ่มน้ำแล้วก็ได้เป็นไอเนี่ยนะครับแล้วก็เอาไอเนี่ย มาทำอย่างเงี้ย มันคือดินเหนียวหรือเปล่าน่าจะเป็นดินเหนียวนะผมคิดว่า น่าจะใช่นะดินเหนียวดินโคลนประมาณนั้นแหละ มั้งเพราะว่ามันเอาไปจุ่มน้ำไงอาจจะแบบเอาไปปั้นเป็นก้อน เป็นดินที่มันแห้งอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ใช่เปล่าด้วยแต่นี่คือมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำเป็นกำแพงอย่างเงี้ยเอาล่ะถ้างั้นก็หมายความว่าเราจะต้องเอาพวกเศษเนี่ยไอ้ก้อนๆพวกเนี้ย ขนเข้าไปในบ้านนะครับแล้วก็ไปจุ่มน้ำให้หมดนะครับซึ่งผมจะต้องขนทีละก้อนนะเพราะเราไม่สามารถที่จะเก็บไปได้นะครับขนทีละก้อนแต่ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นเดี๋ยวจะทำให้ดูนี่เราจะค่อยๆขนมันนะครับแล้วก็ทำอย่างนี้ดูนะฟับ โยน <laughs> โยนไปเลยเบสบอลเอาไม่ฟาบ โยนดิโยนให้ถึงให้ถึง ฟาบไม่ถึงวะ ฟาบ มั่ววะเอาดีๆเหอะเอาดีๆเหอะไป ถือไปดีๆดีกว่าวะท่านผู้ชม มา ถือมาดีๆถือมาดีๆใส่ไปจุ่มน้ำแล้วก็เดินไปเดินมาอยู่เงี้ย เราตอนนี้เราต้องใช้ทั้งหมด11 ก้อนนะครับเราจะค่อยๆเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา ปาบเขาให้ เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมนับไอ้ตรงกองตรงนั้นได้10อันนะครับหมายความว่าตอนนี้เหลือแค่อันเดียว อันเดียวครับอันสุดท้ายไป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 เดินมาตรงนี้ครับ มาที่บ่อน้ำจุ่มเข้าไปครับ1ที ระหว่างนี้ระหว่างรอเราก็เอาก้อนที่มันมีอยู่นะครับไปใส่ก่อนเลยนะครับตอนนี้ครบแล้วนะฮะ มาครับเพราะมันต้องใช้ทั้งหมด11นะครับมา เอาไปใส่ เอาไปใส่ไปทีละอันทีละอันนะครับโอ้โหโคตรนานตรงนี้บอกเลยแต่ผมจะไม่ตัดผมจะใส่ให้ดูเลยว่ามันเป็นอะไรที่ทรหดอดทนมากตรงนี้ ฟับ แหมไอของที่ใหญ่กว่านี้แม่งก็ขนได้นะแต่ไอทีอย่างนี้เราก็ต้องแบกไปทีละก้อนไอ้บ้า เอ้ยกิ่งไม้ท่อนเบลเลอร์ท่อนไม้ท่อนเบลเลอร์แบกได้แต่ไอแค่เศษดินแค่นี้แบกไม่ได้ครับ ใส่เข้าไป มาดิมาดิล่ะไม่เป็นไรหรอกความยากลำบากนี้เราจะผ่านไปด้วยกันท่านผู้ชม มา หยิบมา ฟ้าฟ้าฟ้า ยัดมันเข้าไป เป็นการก่อผนังด้วยเฮ้ยมันสไลด์ไปไหนนะ <laughs> มันสไลด์ไปได้ยังไงวะงงเอาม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 า ฟ้าบอย่าสไลด์นะอย่าสไลด์ สุดท้าย จึกเข้าให้ perfect โอเคต่อไปก็เอาไม้ ที่เราตัดมาซึ่งผมตัดมาเยอะมากนะครับบอกเลยว่าผมใช้เวลาตัดไม้ไปนานมาก ต่อไปก็ผูกเชือก เยี่ยมต่อไปก็ไม้ เฮ้ยตรงนี้นี่ยาวเลยนะ รวดเดียวเลยนะท่านผู้ชมไม่ต้องตัดนะตรงนี้ป๊าบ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  ป๊าบป๊าบโอเค แล้วก็มัดเชือกโอ้มัดอย่างนี้เลยมัดอย่างนี้เลยโอ้โหมันอยู่ด้วยเว้ยเชือกเอ้ยไม่ใช่เชือกไม้เนี่ยใส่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  ใส่ใส่ ใส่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 เสร็จ เอามัดเชือกก่อนโอเคมัดเชือกครับปาบ โอ้ยตรงนี้มัดนานเว้ยกะจะไม่ตัดนะต้องตัดแล้วเนี่ย เอาล่ะตอนนี้เรามัดเชือกเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะต้องทำการ เอาใบไม้นะครับใบไม้ใบหญ้าที่เราตัดมาเมื่อกี้นี้นะครับซึ่งผมตัดมาแล้วนะครับเอาไปใส่นะครับไปปูเป็นหลังคา มันเป็นหลังคาแบบว่าใบไม้มันไม่ใช่ใบไม้มันคือ อารมณ์เหมือนเป็นฟางหลังคาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะท่านผู้ชมใครรู้ช่วยบอกหน่อยผมไม่รู้จริงคือหลังคาอย่างเงี้ยมันก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแหละนะครับสมัยอยุธยาบ้านเราก็มีหลังคาอย่างนี้เหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิด นะครับซึ่งมันเป็นหลังคาแบบว่าใบไม้ใบหญ้าใบหญ้า ใบอะไรก็ไม่รู้เอาไปว่าช่างมันเถอะเอาไปว่ามันเป็นหลังคาอย่างเงี้ยผมพูดไม่ถูกอ่ะ มันคือหลังคาอย่างเงี้ยคือแถวบ้านผมยังมีอยู่เลยนะหลังคาอย่างเงี้ยนะครับ มันเรียกว่าอะไรวะไม่รู้อะช่างมาเถอะนะครับเอาเป็นว่าเขาไปทำหลังคากันนะนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับเราจะต้องทำกองไฟนะครับ กองไฟเล็กๆเอาเสร็จแล้วเหรอ เอา เสร็จแล้วหรือนี่ ใช้เวลาทั้งหมด 29 นาที 33 วินาทีกับการทำกระท่อมหลังน้อยๆหลังนี้ ซึ่งเป็นกระท่อมที่ค่อนข้างที่จะ อย่าเรียกว่าเป็นที่อยู่เลยนะครับ เรียกว่าเป็น ที่ประกอบพิธีกรรมดีกว่านะครับ คือด้านในเนี่ยแม่งไม่มีอะไรเลยเว้ยท่านผู้ชมนะครับ มันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับ มันมีแค่กองไฟนะครับ แล้วก็แบบว่าเราอาจจะมานั่งตรงนี้นะครับ แล้วก็มานั่งทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ อาจจะแบบว่าประกอบพิธีกรรมนะครับ ประกอบพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นพิธีกรรมโบราณนะ ส่วนด้านนอกนะครับ ก็จะมีรั้วกั้นนะครับ เป็นรั้วกั้น อาจจะแบบว่า ป้องกันสัตว์ร้ายที่จะเข้ามานะครับ คาดว่าน่าจะเป็นหนอนยักษ์อ่ะ เอ้ย มันคนละที่กัน มันคนละที่กันละ <laughs> นั่นมันทะเลทรายไม่ใช่เหรอ อันนี้มันแอฟริกา มันคนละอย่างแล้วไอ้บ้านะครับ อาจจะแบบว่าป้องกัน ช้างป่าหรือเปล่า จระเข้อะ จระเข้ใครดูหนัง ใครเคยดูหนังจระเข้มั่ง มันจะมีเรื่องหนึ่งที่แบบว่าชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ที่แบบว่าจระเข้อยู่ในแอฟริกา ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ เอาเป็นว่า น่าจะกันจระเข้นะครับ ไม่ใช่หรอกนะครับ จระเข้บ้าอยู่บนบกอย่างนี้นะครับ เอาไปว่ามันเป็นรั้วนะครับ มันมีรั้วนะครับ เป็นรั้วกั้นนะครับ อาจจะแบบว่าประกอบพิธีกรรมนะครับ เพื่อไม่ให้คนอื่นเห็นอะไรอย่างนี้ ไปเรื่อยนะ ไปเรื่อยแล้วเนี่ย